เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง อ่า วันนี้ก็อยู่ในสวนนี่แหละครับ ไม่ได้ออกไปไส ย่างน้ำสวนหน้าแล้งเขานี่ อ่ากับบักซีดา อ่าเมื่อนี้ก็โอกาสดีก็ได้ อ่า เปลี่ยนน้ำบักหอยถ่ายน้ำว่าซั่นต่อไปพี่น้อง อ่าบ่ได้ล้างบ่อดอกแต่ว่าก็ เปลี่ยนน้ำเขาออกไป ก็เลย อันนี้เปลี่ยนน้ำออกไปแล้วจะไปหาอาหารมาให้ บักหอยนี่ล่ะพี่น้อง เออ อาอาหารจะบ่อาหารบ่มีกินแล้วนี่ หอยเชอรี่สีทองที่ได้เลี้ยงไว้ อยู่เนี่ย สี่บ่อ เอ่อกำลังขยายพันธุ์อยู่นี่ อ่า ก็เลยอาหารบ่มีกินนอกจากอ่า เศษ <coughs> ฝรั่งหรือว่าบักสีดานี่ เอ่อลูกใดที่มันมีตำหนิพี่น้อง ไหนมีตำหนิก็เอามาให้หอยนี่ละกิน กินเกลี้ยงเบิดพี่น้องกินดีแท้ๆมีเท่าไหร่ก็กิน ยังไงกินก็กินเบิดเนี่ย วันนี้ก็เลย อ่า ผักอีโจกก็กินเอามาใส่หลายๆกินใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องนี่ อืมผักหอยก็ได้ ตั้งสี่บ่อเลย นะครับก็ตอนนี้กำลังกินอาหารกำลัง เอ่อออกไข่ เริ่มออกไข่ ขยายพันธุ์ อ่าเริ่มกินมันต่อไปเข้านาฮ้อนโอ้ เติบโตเริ่มเติบโตแล้วเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย ก็เลยจะไปหาอาหารมาให้กินอาหารก็อยู่เลาะแถวแถวสวนนี่ละพี่น้องนี่สวนฝรั่งเนี่ย <laughs> พอดีเสร็จจากหดน้ำแล้วก็ เอ่อห่อฝรั่ง อ่าไปแล้วบางส่วนก็ วันนี้สิไปหาอาหารมาให้บักหอยสำหรับพี่น้อง เบิ่งว่า อ่าสิไปหาอาหารอีหยังมาให้บักหอยกินนี่มันจังสิพอให้มันกินนี่พี่น้องนี่ อ่า เดี๋ยวก็สิพาไปหาพี่น้อง นี่ละพี่น้องมาหาอาหารให้บักหอยก็ได้ลองเบิ่งว่า อ่าเขาไปกินบ่ หญ้านี่ หญ้าในสวนมันนี่พี่น้อง จับขึ้นเอ่อเออ อ่าผู้ชมที่รู้จักว่าหญ้านี่ชื่อหยังก็ กรุณาคอมเมนต์มาบอกนะครับ อ่าคนไทยก็บ่รู้คือกันว่าหญ้าหยังแต่ว่า เอ่อเคยเห็น อ่าเพิ่นเพิ่นมา ถอนมาหลกมาหาไปให้งัวกับควายกินนะพี่น้อง งัวควายมันก็กิน ก็เลยทดลองว่าเออบักหอยเชอรี่มันสิกินได้บ่ซั่นนี่ เออก็ถอนเอาสิล่ะพี่น้องอยู่ในอยู่ในป่ามันเพิ่นนี่มันปลูกใหม่ที่นี่มันแล้งก็หญ้าอย่างอื่นมันก็บ่เกิดแต่ว่าหญ้านี่มันก็เกิดมาอยู่สินะ ก็ลองเบิ่งว่า ถอนไปให้เขากินแล้วเขาสิกินบ่ นี่ล่ะพี่น้องหญ้านี่ล่ะเนี่ย อ่า นี่หญ้านี่ มันก็เกิดอยู่ในป่ามันเพิ่นเพิ่นปลูกไว้เนี่ยปลูกมันไว้มันในร่องมันนี่ก็เลยมีหญ้านี่มันเกิดหลาย ก็เลยสิมาหาถอนว่าสิเอาไปให้บักหอยเชอรี่กินว่าซั่นเถาะ เออเป็นอาหารหอยเชอรี่ว่าสิกินบ่ซั่นเด้พี่น้อง ทดลองเบิ่งเอา ผู้ใดว่ารู้จักซื้อหญ้าก็เอ่อคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องนี่ <laughs> เดี๋ยวทดลองเบิ่งว่าสิถอนหญ้านี่ล่ะพี่น้องเอาหญ้านี่ไป จักหน่อยแล้วก็เอาไปให้บักหอยกินว่าเบิ่งมันสิมันมันสิกินบ่ อืมเดี๋ยวก็สิได้เห็นพร้อมกันนี่ล่ะพี่น้อง เห็นแต่ว่าเพิ่นเอาไปให้ควายควายงัวมันกิน งัวก็กินดีว่าซั่นเพิ่นว่า ควายก็กินดีบัดนี้เอาไปให้บักหอยกินเบิ่งดูมันสิกินบ่ เอ่อแต่เดี๋ยวก็ไปพิสูจน์พร้อมๆกันพี่น้อง นี่ยานี่ เกิดหลายอยู่นี่มาลองมันนี่พี่น้องนี่ อ่า ตอนนี้ก็เบิ่งว่า อ่าหอยถึงเอาหญ้าที่ ถอนมาเมื่อกี้นะพี่น้อง เออ เอาลงไปให้เขากิน ตอนนี้ก็กำลัง อ่าคืบคลานเข้ามากินหญ้าแล้วพี่น้องนี่ เออกำลังเข้ามาแล้วกำลังขึ้นมาจะกินหญ้า อืม ฟังบ่อนี่ก็คือกันนี่ เข้ามาก็ได้กินหญ้าแล้วพี่น้องนี่ เต็มเลยเนี่ย อ่า นี่เขามาแล้วเป็นกลุ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มแทะหญ้าแล้วพี่น้องกินหญ้าแล้วเนี่ย เออเลี้ยงง่ายบักหอยเชอรี่สีทองนี่ก็ได้พี่น้องมีหยังเอาก็เอาให้กิน เศษผักเศษหญ้า หญ้าน้ำปลานี่ละ เออ น้ำไห้น้ำสวนผักขมผักตำนิน อ่า กินเบิด ผักขาดปลา อ่า หญ้านี่ก็จะบ่รู้ซื้อดอกเออเอามาทดลองให้กินกินพุ่นน่ะลุ่มสกรรมแล้วพุ่นน่ะ เอ่อทดลองว่าเพิ่นสิกินบ่ซั่นนี่จังซี่นะ บัดเอามาโยนให้กินแล้วก็ อ่าลุ่มกินเลยเนี่ย พุ่นน่ะ กินกลุ่มเลยเขาไม่กินน่ะ กินหญ้า พุ่น กลุ่มก้อนเขามาแล้วพี่น้องกำลังทยอยมาแล้วเนี่ย สงสัยบ่พ้นคืนนี้เกลี้ยง อ่า เพิ่นกินเก่ง กินเก่งหลาย เริ่มไข่ออกมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นบ่อฟัก ทยอยเอาไข่ออกมาใส่ฟักไว้นี่ครับพี่น้อง แกะออกมา รุ่นนี้กำลังเริ่มไข่หลายแล้วนี่ รุ่นหนุ่มสาวขึ้นมาเนี่ย เริ่มออกวางไข่แล้ว บ่อนี้ก็ รุ่นหนุ่มสาวกันพี่น้องนี่ อ่าลุ่มกินยาแล้วนี่พุ่น เก็บยามาให้กินกินบะคัก เว้ย คืนนี้บ่มุมคืนนี้หรอกพี่น้อง ยานี่ เกลี้ยงเบิด เกลี้ยงเบิด กินดีแท้ๆ เออ แล้วก็เลี้ยงง่ายแบบนี้ก็ผักอีโจก็กินจอกแหนกินเบิดพี่น้อง กินฮอดสาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายหางกระรอกก็มาโลดโยนไปนี่เกลี้ยงบับ อ่าขยายพันธุ์อยู่ใส่ละลายแหนหมู่นี่ กินเขากินเบิด จอก ผักอีโจกผักตบเขานี่ล่ะ กินหญ้านี่ก็กินผักขม ผักตำนิน มักสีดากินฮอดมักสีดาเศษๆเหลือๆเนี่ยไม่กินกินบัด เลี้ยงไงเลี้ยงไงพี่น้อง เออมีจักบ่อนี่ก็ภายในครอบครัวว่าเลี้ยงไว้กินบ่ไหวนี่ เออ ปล่อยเพียงครั้งเดียว เออเก็บเกี่ยวตลอดชาตินี่พี่น้องกินตลอดชาติเลยนี่กินตลอดชีวิต อ่าปล่อยเท่าเดียวพอ อ่า ก็อยากให้พี่น้องเขาได้เลี้ยง ลองเบิ่งพี่น้องมีสักสามสี่บ่อนี่ก็โอ้ ขยายพันธุ์เร็ว หอยเชอรี่สีทองนี่ แต่ว่าเพิ่นไปใส่บ่ได้ดอกนี่ก็ขึ้นบ่อต่ำๆซ้ำนี่กับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆบ่อต่ำๆแค่นี้ พอ อ่าปีนขึ้นจากขอบบ่อไปตกลงไปก็ ไปไสบ่ได้ไต่บ่เป็น อืมมันบ่มีน้ำก็ไปบ่ได้ติดทราย แงก <laughs> ไปบ่ได้เลย อ่ากินกินพี่น้องตกลงมากิน เดี๋ยวว่าฮอดมื้ออื่นเช้าสงสัยจะบ่เหลือแล้วนี่ กินดีปานนี้ กินดีครับลุ่มเลยนี่เห็นบ่นี่ พี่น้องเอ้ย ลุ่มหญ้าลุ่มหญ้ากินหญ้าให้เขาคุ้ย ให้เขางัว พ่น มาเป็นก้อนเป็นกลุ่มเลย เต็มเลยนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อง ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ